สบายดีท่านผู้ชมมืม่อนี้ค่ะพระเจ้ามายูทีบริเวณแคมป์ขอมเนาะส่วนเจ้าอนุวงศ์อ่าสปอปอล้าวซ่งมื่อนี้เขาจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมอยู่บริเวณอ่าแคมป์ของเนาะและมื่อนี้เขาจะพาไปเบิ่ง่าระดับน้ำแคมป์ของมันสูงหลายปาไหนแล้วเนาะซึ่งข่าพระเจ้าก็ได้ไปเบิ่งแล้วเนาะระดับน้ำของมันก็นเริ่มลดลงไปทีแฮมห้อยแล้วเนาะเพราะว่าสองสามมือมานี้ฝนกับบัได้ตกเห็นให้อากาศอาอ,อา่อนข้างัจะฮ้อยเนาะ,ะกะ็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเนาะจะท้าว่าฝนยังสืบตอน อาตกนักตลอดนะมันอาจจะเห็นให้ระดับน้ำม,มันเพิ่มขึ้นสูงไปก็นี่กะเอาเป็นว่าเขาไปเบิ้งน้ำกันเลยเนาะเราตอนนี้เขาก็อยู่ที่แคมของเป็นที H ่เห็บห้อยแล้วผู้คนกำลังเริ่มกันมาในส่วงวันพักผ่อนแบบนี้ซึ่งระดับน้ำก็ได้ลดลงไปหาขอบฟังเบื้องนั้นแล้วปกติระดับน้ำจะท่วมขึ้นมาหอดบริเวณบอนที่ขาปเจ้ายืนอยู่ถือว่าระดับน้ำบริเวณส่วนเจ้าอนุวงศ์แมน พ่นขีดอันตรายเป็นทีเี้มห้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณห่างมุงแรงกลมกับวันที่12เดือนสิงหาปี2023ปกติบริเวณน้ำท่วมที่เาเห็นแมนจะเป็นหาดซ้ายที่กว้างขวางหรือท้าหูจักันว่าเป็นหาดดอนจันซึ่งเป็นพื้นที่ที่ลหลายๆคนมักมาทายหูและชมวิวสำหรับอากาศในบริเวณนคะรหลวงเวงจันท ในส่วงตอนเศร้าอากาศค่อนข้างที่จะ้อนและอากาศจะเย็นลงในส่วงตอนค่อยคำยามแรงและนี่ก็เป็นภาคส่วนของผู้ประกอบการธุรกิจสําหรับพอค่าไม่ค่าซื้อขายซึ่งเพิ่นก็นได้กลับมาเปิดคืนอีกครั้งหลังจากที่น้ำของลดลงไป ในส่วนะดูฝนนี้ข้าพระเจ้าอยากให้ทุกๆคนจงมีสติระมัดระวังตัวน้ำกันโดยเฉพาะแม้นโรคภัยพย,ยาธิที่จะตามมาในส่วงหน้าฝนเซนว่าพาย,ยาธิเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเซนไขวัดไงหลอดลงอักเสบปอดอักเสบและปอดบวมอันที่สองก็คือพย,ยาธิเกี่ยวกับยุงลายเ้นวาไข่ยงุงไข่เลอดออกและไข่มาลาเรีย อันที่สามก็คือภยัยาตเกี่ยวกับติดต่อทางอาหารและทางน้ำเซนว่าอาหารเป็นพิษและถอกทองเป็นต้นสบายดีภารมสมเมื่อนี้ค่ะพระเจ้าอยู่ที่บริเวณน,น้ำของหาดดอนจันทร์น้อยู่แถวสวนเจ้าอนุงวงศ์สพปลาวเนาะเซงเมื่อนี้เขาจะมาอัปเดตสถานการณ์ระดับน้ำของของนครหลวงวงจนทรเนาะเซง เขาก็เห็นได้ว่าระดับน้ำขอมมันก็นเริ่มลดลงแล้วเนาะแต่ที่มันมันเริ่มท่วมขึ้นมาอยู่บริเวณยวนบน่อนชีข่าพระเจ้านางเนาะเซงตอนนี้มันก็สองสามรึขันมาฝนกับมันได้ตกแล้วเนาะล้ะกาเป็นให้อากาศขดถ่านที่จ่าฮอนเ,เนาะนิดนึงเนาะเซงหายไปแล้วเดี๋ยวขี่ยังออน่ dứt con ra dứt con